ครับก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ ครั้งนี้นะครับก็ต่อจากครั้งที่แล้วนะครับ ครั้งนี้เราก็ยังอยู่ในหัวข้อที่ 4 การแก้สมการนะครับ ส่วนครั้งที่แล้วเราอยู่ในหัวข้อการแก้สมการ 4.1 นะครับ ส่วนหัวข้อนี้ก็คือ 4.2 การแก้สมการกำลังสองตัวแปรเดียวโดยวิธีทำเป็นกำลังสองสมบูรณ์นะครับ วิธีนี้นะนักเรียนจะต้องนำความรู้เรื่อง <coughs> กำลังสองสมบูรณ์ และผลต่างกำลังสองมาช่วยในการแยกตัวประกอบนะครับ เพื่อหาคำตอบ ซึ่งในหัวข้อนี้นะครับ นักเรียนก็จะทิ้งนะครับ สมบัติ a คูณ b เท่ากับ 0 แล้ว a เท่ากับ 0 หรือ b เท่ากับ0นะครับ ยังทิ้งไม่ได้นะครับ ยังทิ้งไม่ได้นะครับ เราก็ยังอยู่ในหัวข้อ 4.2 นะครับสำหรับกำลังสองสมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวครูจะทบทวนให้นะครับ สูตรกำลังสองสมบูรณ์ก็คือหน้ากำลังสองบวก2หน้าหลังบวกหลังกำลังสองครับ หน้ากำลังสองบวก2หน้าหลังบวกหลังกำลังสองก็จะได้ a บวก b ทั้งหมดยกกำลังสองนะครับกำลังสองสมบูรณ์เนี่ยมีทั้งบวกและลบนะครับ ก็คือถ้าเป็นลบหน้ากำลังสองลบ2หน้าหลังบวกหลังกำลังสองครับ ก็จะได้หน้าลบหลังทั้งหมดยกกำลังสองนะครับต่อไปผลต่างกำลังสองนะครับ ผลต่างกำลังสองก็คือหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองนะครับ เท่ากับ หน้าบวกหลังคูณอยู่กับหน้าลบหลังครับทีนี้สองสูตรนี้นักเรียนต้องจำได้นะครับ ต้องจำได้นะครับ ทีนี้วิธีการแก้สมการโดยวิธีทำเป็นกำลังสองสมบูรณ์นะครับทำอย่างไรเดี๋ยวนักเรียนไปดูเดี๋ยวครูขออธิบายที่ตัวอย่างเลยนะครับ นักเรียนจะได้เห็นภาพมากขึ้น ก็ตัวอย่างที่ 1 จงแก้สมการ x กำลังสองบวก 2x บวก 1 วิธีทำ ก็ จากสมการ x กำลังสองบวก 2x บวก1เท่ากับ0นะครับ ทีนี้เราจะต้องใช้นะครับ กำลังสอง สมบูรณ์ นะครับเราต้องใช้กำลังสองสมบูรณ์เข้ามาช่วยนะครับเพราะฉะนั้น ให้นักเรียนนะครับให้นักเรียนดู2พจน์แรก นะให้นักเรียนดู2พจน์แรกนะครับ ให้ดู2พจน์แรกเพราะฉะนั้น นำ2พจน์แรกนะครับ ให้นักเรียนพิจารณาที่2พจน์แรกนะครับแล้วก็ใช้สูตรกำลังสองสมบูรณ์เข้าไปช่วยนะครับก็คือ หน้ากำลังสองบวก นะครับ2อันนี้ใส่ตามสูตรกำลังสองสมบูรณ์นะครับหน้ากำลังสองบวก2หน้าก็คือ x นะครับหน้าก็คือ x หน้ากำลังสองบวก2หน้าก็คือ x คูณหลัง นะครับทีนี้ตัวหลังนักเรียนจะต้อง สังเกตนิดนึงนะครับว่า ตัวหลังตัวนี้นะครับจะเป็นอะไรจะเป็นตัวอาจจะเป็นอะไรนะครับที่คูณกับ2ที่เป็นอะไรแล้วคูณกันได้ 2x ตรงนี้ นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือ อะไรคูณกันได้ 2x ก็คือ1เพราะฉะนั้นตัวหลังของเราก็เป็นเลข1ครับ หน้ากำลังสอง บวก2หน้ากำลังสอง บวก2หน้า หลังอันนี้คือหน้า แล้วก็บวก หลังอันนี้ตัวหลังของเราเป็น1กำลังสอง นะครับ ทีนี้ ไอ้บวก1ไอ้ตัวเนี้ยบวก1ก็คือเขียนเหมือนเดิมนะครับตามโจทย์เขียนเหมือนเดิมทีนี้มี พจน์ไหนเกินมาครับ ให้นักเรียนสังเกตก่อนนะครูขีดให้ดูแล้วกันพจน์นี้คือพจน์ที่ เหมือนเดิมคือพจน์ที่มีอยู่นะครับ ส่วนพจน์ตรงนี้ 2x คูณ1มันก็คือ 2x นะครับมันคือ 2x มันคือพจน์ที่มีอยู่ ส่วนพจน์นี้ก็คือพจน์ค่าคงตัวก็คือ บวก1ก็เป็นพจน์ที่มีอยู่เพราะฉะนั้นพจน์ไหนเกินมาครับ ก็คือพจน์นี้ครับที่เกินมาก็คือ พจน์นี้ เพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้อง ลบ มันออกด้วยตัวมันเอง ครับเพื่อให้สมการกำลังสองของเรา นะครับยังเท่าเดิมนะครับยังเท่าเดิมเพราะฉะนั้น เราทำต่อนะครับเราทำต่อ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องลบด้วยตัวมันเอง ครับทีนี้นักเรียนนะครับ ครูให้นักเรียนดูก้อนนี้ ครูให้นักเรียนดูก้อนนี้ นี่ ก้อนนี้ก็คือกำลังสองสมบูรณ์นั่นเองนะครับมันก็คือกำลังสองสมบูรณ์นั่นเองกำลังสองสมบูรณ์แยกตัวประกอบได้เป็น หน้าอันนี้เป็นแบบบวกหน้าบวกหลังเพราะว่าตัวหลังของเราเป็น1กำลังสองนะครับที่เหลือก็เขียนเหมือนเดิม1กำลังสองได้1 1บวก1ครับก็จะได้เป็น x x บวก1ทั้งหมดกำลังสองลบ1บวก1ได้0มาเราไม่เขียนนะครับเพราะฉะนั้นเราแยกตัวประกอบได้เป็น x บวก1ทั้งหมดยกกำลังสองหรือเราจะเขียนเป็น x บวก1คูณกับ x บวก1ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็นำ x บวก1มาเท่ากับ0นะครับหรือ x บวก1มาเท่ากับ0เพราะฉะนั้นให้นักเรียนสังเกตว่า มันเป็นตัวเดียวกันใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นมันเป็นตัวเดียวกันเราสรุปเป็นแค่ x เท่ากับลบ1ตัวเดียวก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้เราก็จะได้ กี่คำตอบ1คำตอบนะครับ ลบ1เป็น คำตอบ ของสมการ x กำลังสองบวก 2x บวก1เท่ากับ0นะครับ เราก็จะได้คำตอบ ครับพอทำได้ไหม ทีนี้ตรวจคำตอบนะครับตรวจ คำตอบที่เหลือตรงนี้นะครับ พอมาถึงตรงนี้แล้วนะครับพอมาถึงตรงนี้แล้วนักเรียนต้องลองทำเองแล้วนะครับตัวคำตอบนะครับครูจะทิ้งไว้ให้นักเรียนทำเองนะครับลองไปตรวจสอบดูนะครับว่าลบ1เป็นจริงหรือไม่นะครับต่อไปตัวอย่างที่2ตัวอย่างที่2นะครับทำเหมือนเดิม ครับทำเหมือนเดิม ตัวอย่างที่2จงแก้สมการ x กำลังสองบวก x x กำลังสองบวก 6x บวก9เท่ากับ0นะครับจากสมการ x กำลังสองบวก 6x บวก9เท่ากับ0นะครับ เหมือนเดิมให้นักเรียน จับก้อนนี้นะครับ แล้วก็ใส่สูตรกำลังสองสมบูรณ์เข้าไปมันก็จะได้หน้ากำลังสองบวก2คูณตัวหน้าคูณตัวหลังทีนี้ตัวหลัง นี้บวก9เขียนไว้เหมือนเดิม ตัวหลังของเราคือใครอย่างที่ครูบอกให้นักเรียนสังเกต2คูณอะไร2คูณอะไรแล้วได้6 2คูณอะไรแล้วได้6 2คูณ3นะครับ2คูณ3เพราะฉะนั้น2คูณ3เพราะฉะนั้น หน้ากำลัง2บวก2หน้าหลังบวก หลังกำลัง2ครับบวกหลังกำลัง2เหมือนเดิมนะครับก็คือพจน์ เหมือนเดิมนะครับพจน์นี้ก็คือเป็นพจน์ที่มีอยู่แล้วนะที่มีอยู่แล้วนะครับส่วนพจน์นี้ก็คือเป็นพจน์ที่มีอยู่แล้วนะครับบวก9ก็เป็นพจน์ที่มีอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นพจน์ที่ เกินมาก็คือ3กำลัง2เพราะฉะนั้นเราต้องลบด้วย3กำลัง2เพื่อให้สมการ ยังเท่าเดิมอยู่นะครับ ก็ เพราะฉะนั้น ให้นักเรียนจับก้อนนี้นะครับ ก้อนนี้ก็คือสูตรกำลังสองสมบูรณ์นั่นเองก็จะได้เป็น หน้าของเราคือ x ตัวหลังของเราคือ3นะครับ อะไรเกินมาตรงนี้เราเขียนไว้เหมือนเดิมครับก็3กำลังสองได้9แล้วก็บวก9ครับลบ9บวก9ตัดกันไปเลยนะครับก็จะได้ x บวก3คูณอยู่กับ x บวก3จริงๆแล้วตรงนี้ก็คือเสร็จแล้วนะครับก็คือเขียนแค่ตรงนี้ก็ได้นะเพราะฉะนั้น เราก็จะได้ x บวก3เท่ากับ0นะครับ ก็นำ ตรงนี้ก็คือใส่สูตร a คูณ b เท่ากับ0แล้วจะได้ว่า a เท่ากับ0หรือ b เท่ากับ0นะครับเพราะฉะนั้น ไอ้ตรงเนี้ย x บวก3เท่ากับ0เขียนไว้ก่อนก็ได้ กับ x บวก3เท่ากับ0จะงง <coughs> ก็คือมันเหมือนกันมันสามารถที่จะเขียนเป็นครั้งเดียวได้นะครับเขียนเป็นครั้งเดียวได้เพราะฉะนั้นกูเขียนให้ดูไว้ก่อนแล้วกันจะได้ไม่งงนะครับเพราะฉะนั้น ตรงนี้คือใช้คุณสมบัตินี้ คุณสมบัตินี้นะครับ ยังใช้อยู่เพราะฉะนั้น ก็จะได้ x เท่ากับลบ3หรือ x เท่ากับลบ3เห็นไหมนักเรียนเห็นไหมว่ามันคือตัวเดียวกันคือลบ3นะครับเพราะฉะนั้นเราตอบ ดังนั้นลบ3เป็น คำตอบ ของ สมการ x กำลังสองบวก 6x บวก9เท่ากับ0เราก็เสร็จแล้วนะครับทีนี้ตรวจคำตอบให้นักเรียนไปทำเอง เดี๋ยวทำเองครับ ก็ สำหรับครั้งนี้ครูก็มี2ตัวอย่างนะครับแล้วก็มีแบบฝึก ทักษะที่9ครับเรื่องการแก้สมการ โดยวิธีทำเป็นกำลังสองสมบูรณ์ก็จะมีทั้งหมด3ข้อนะครับง่ายๆไม่ง่ายๆไม่ยากนะครับก็ทิ้งไว้ให้นักเรียนได้ทำนะครับ ก็ครั้งนี้ครูก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ